ที่กินยาคุมผิดหรือว่าลืมกินยาคุมหรือว่ากินสลับเม็ดอยู่นะคะ ก็คือวันที่ สิบห้าเนี่ยไปกินของเม็ดวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วมารู้ตัวนะคะ วันที่ สิบหก ค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ แม่จ๋าได้รับคำถามนะคะ มาจากน้องๆหลายๆคนเลยนะคะ เกี่ยวกับการกินยาคุมผิดเม็ด หรือว่ากินสลับเม็ดนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอารวบรวมนะคะ มาตอบกันในคลิปนี้ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กินยาคุมผิด หรือว่าลืมกินยาคุมหรือว่ากินสลับเม็ดอยู่นะคะ ก็จะมีด้วยกันสองกรณีนะคะ ก็คือในกรณีที่กินยาคุมชนิดแผงหนึ่งมี ยี่สิบเอ็ด เม็ดกับอีกแผงหนึ่งมี ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ แต่ละกรณีเนี่ยผลจะเป็นอย่างไร การคุมกำเนิดยังมีต่อเนื่องอยู่ไหม และต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะคำถามคือหนูกินยาคุมชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดค่ะ กินมาหลายแผงแล้วค่ะ แต่พอมาแผงนี้นะคะ ก็กินมาเรื่อยๆค่ะ แต่มาลืมดูนะคะว่าตัวเองกินผิดวัน คือวันนี้นะคะเป็นวันพฤหัส แต่มาดูอีกทีนึงกลายเป็นว่ากินยาของวันพุธอยู่ค่ะ แสดงว่าหนูลืมกินยาไปหนึ่งวัน แต่ก็ไม่รู้ว่าลืมวันไหนนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็มีอะไรกับแฟนค่ะ แล้วก็หลั่งในด้วยนะคะก็เลยไม่มั่นใจว่ายาคุมเนี่ยสามารถคุมกำเนิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็เลยไปซื้อยาคุมฉุกเฉินมากิน แล้วก็หยุดกินยาคุมแผงนี้ไปเลยค่ะ หนูจะมีโอกาสตั้งท้องไหมคะ แล้วถ้าหนูจะเริ่มยาคุมแผงใหม่ต้องเริ่มตอนไหนยังไงคะ สำหรับในกรณีของเคสนี้นะคะ น้องเนี่ยรับประทานยาคุมชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดอยู่ ซึ่งยาคุมชนิดนี้นะคะ ในทุกเม็ดยาจะมีปริมาณฮอร์โมนที่เท่ากันค่ะ ดังนั้นนะคะสามารถหยิบยาเม็ดไหนในแผงมากินก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าในแผงเนี่ยเขาจะมีวันที่เขียนไว้เพื่อป้องกันการลืมกินยาเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การหยิบยาสลับเม็ดนะก็ไม่มีผลทำให้การคุมกำเนิดล้มเหลวนะคะ ยังสามารถคุมกำเนิดได้ตามปกติค่ะ ที่น้องบอกว่าหลังจากมีเพศสัมพันธ์ก็เลยหยุดกินยาคุมแผงนั้นไปเลย แล้วก็ซื้อยาคุมฉุกเฉินมากินนะคะ ถ้าหากว่าน้องนะคะกินยาคุมฉุกเฉินได้ทันเวลาก็คือถ้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะคุมกำเนิดได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คุมได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และบวกกับการที่น้องเนี่ยกินยาคุมมาตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ ค่อนข้างจะมั่นใจว่าสามารถคุมกำเนิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่น่าจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะและที่น้องถามว่าแล้วน้องจะเริ่มยาคุมแผงใหม่ตอนไหนยังไงนะคะ คือให้เริ่มยาคุมแผงใหม่เมื่อมีประจำเดือนครั้งต่อไป รอให้มีประจำเดือนครั้งต่อไปก่อนนะคะ โดยเริ่มยาคุมแผงใหม่ในวันที่ หนึ่งถึงห้า ของการมีประจำเดือนครั้งต่อไปค่ะ ต้องระวังด้วยว่าอาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากการกินยาคุมฉุกเฉิน และอาจจะทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเลือดประจำเดือนนะคะ และจุดสังเกตก็คือถ้าหากว่าไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ประจำเดือนก็จะมาใกล้เคียงกับวันเดิมๆที่เคยมาค่ะ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะมาเร็วหรือว่าช้าไปบ้างนะคะ จากวันเดิมค่ะอีกกรณีหนึ่งนะคะ กินยาคุมแอนนาผิดเม็ดค่ะ คือวันที่ สิบห้า เนี่ยไปกินของเม็ดวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วมารู้ตัวนะคะ วันที่ สิบหก ค่ะ เพราะวันที่ สิบหก จะกินยา ไปเห็นว่าวันที่ สิบห้า ยังอยู่ แต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด หายไปนะคะ แล้วหนูจะต้องกินยาคุมเม็ดไหนต่อยังไงคะ สำหรับยาคุมยี่ห้อแอนนานะคะ เป็นยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมที่ผสมระหว่างเอสโตรเจนกับโปรเจสตินค่ะ ซึ่งจะมีเม็ดฮอร์โมน ยี่สิบเอ็ด เม็ด โดยแต่ละเม็ดจะมีขนาดยาเท่ากัน ตัวเม็ดฮอร์โมนจะมีสีเหลือง และก็มีเม็ดยาหลอกนะคะ เป็นเม็ดสีขาว ซึ่งเป็นวิตามินอีก เจ็ด เม็ด ในกรณีน้องนี่นะคะที่กินยาผิดนะคะ วันที่ สิบห้า ไปกินของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะยาคุมแอนนานะคะ ยี่สิบเอ็ด เม็ดแรกที่มีฮอร์โมนทั้งหมดจะเป็นชนิดที่มีฮอร์โมนเท่ากันทุกเม็ดค่ะ เพราะฉะนั้นการหยิบเม็ดยาผิดเม็ดมากิน ก็ไม่มีผลทำให้การคุมกำเนิดล้มเหลวนะคะ ยังสามารถคุมกำเนิดได้ตามปกติค่ะ ส่วนวันที่ที่เขาเขียนตัวเลขไว้นะคะ ก็เพื่อป้องกันการลืมกินยาค่ะ แต่ที่สำคัญก็คืออย่าไปหยิบผิด เอาเม็ดที่เป็น เจ็ด เม็ดยาหลอกหรือเม็ดสีขาว เจ็ด เม็ดนัดมากินแทนยาที่เป็นยาคุมนะคะเพราะ เจ็ด เม็ดที่เป็นยาหลอกนั้นจะไม่มีฮอร์โมนค่ะ จะไม่มีผลต่อการคุมกำเนิด และน้องถามว่าน้องต้องกินยังไงต่อไปคะ คำตอบก็คือน้องสามารถกินยาคุมเม็ดตามวันที่เรียงต่อไปตามปกติได้เลยค่ะ ก็คือกลับไปกินเม็ดของวันที่ สิบห้า แล้วก็เรียง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไปเรื่อยๆค่ะ ยาคุมทุกเม็ดในแผงของแอนนา ยี่สิบเอ็ด เม็ดแรกจะมีปริมาณฮอร์โมนเท่ากันค่ะ สามารถคุมกำเนิดได้ค่ะ แล้วเมื่อครบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดแล้วก็กิน เจ็ด เม็ดที่เหลือที่เป็นยาหลอกตามปกติต่อไป แล้วประมาณ สามถึงสี่ วันหลังจากที่กินยาเม็ดหลอก ประจำเดือนก็จะมานะคะ เมื่อกินครบทั้ง ยี่สิบแปด เม็ดแล้วก็เริ่มแผงใหม่ได้เลยค่ะ